สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel สาวเอื้องจะพามากินแกงขี้เหล็ก เมนูคึดฮอดบ้านเนาะจ้า กับกบทอดกรอบๆกับแจ่วบอง <laughs> แจ่วบองทพอเฮ็ดมาให้แซ่บๆหอมๆตำหอมๆกินเมนูใดก็ขาดผักบ่ได้เนาะจ้า กับใส่กับข้าวเหนียวร้อนๆนี่จ้าเห็นบ่มาจ้าพี่น้องทั้งทางไทยทั้งสปปลาวทั้งต่างประเทศเอเชียยุโรปมักแซ่บๆกับสาวเอื้องนะจ้าก่อนอื่นสาวเอื้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวเอื้องนำแน่นะจ้ากราบขอบคุณทุกไลค์ทุกวิวทุกคอมเมนต์นะคะ มาจ้าพี่น้องจ้าแกงขี้เหล็กผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์งัว <laughs> มื้อนี้อันหืมสดร้อนๆขี้เหล็กแบบ แขนอวดตัวเลยเด้อมื้อนี้ขมๆใส่ปลาร้านัวๆหนงๆเหม็นๆแซ่บๆมาจ้ะอืมหิวข้าว อืมอืมอืมอะไรหนังวัวถ้าปอจีกับทุบมาให้แต่เมืองไทยเนาะอืมผักขี้เหล็กสาวเอื้องสั่งมาจากกับอยู่ฮอลแลนด์เนาะเนเธอร์แลนด์กับเจกุ้งผักไทยเด้อจ้ะได้หลายค่ะเหลือยังเหลืออยู่เลยเด้อจ้ะ อืมอืม กับข้าวเหนียว เดี๋ยวมันสิบ่ฮ้อน ยังฮ้อนอยู่ อันนี้ก็ไฮไลท์คือกันเด้อจ้า กบทอดเฒ่าแม่เอามาให้แต่ ปีกายปีก่อน ปีกาย เราเอือบแบบแซ่บๆกรอบหัก ตากแห้ง ใส่กับแจ่วบอง หลายเดือนสิเป็น เป็นปีละ แจ่วบองของพอ ขัวใส่ เฮ็ดดีคักรอบนี้ เคล็ดลับสูตรเนาะจ้ะ แซ่บหอม สูตรตะปอนเนี่ยแจ่วบองหอมๆแซ่บๆ กับกบทอด ใช่ล่ะ อืม กบทอดแดดเดียว อืม หิวข้าว ผักขี้เหล็ก อืม ปิดข้าวเหนียวไว้ก่อนมันสิบ่ฮ้อน ย่านแต่บ่ได้กินผักจัดผักมา อืม หนังแบบนี้ อืม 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 ใส่ลูกโดดมานำ อืม อืม ขมอำลำ ใส่หนังมาหลายเด้อมื้อนี้หนัง อืม หิวข้าว กรอบ อืม แต่ทอดโดนกว่านี้มันสิไหม้อ่ะอืมพอดี ใส่กับแจ่วบองหอม แซ่บๆ ใส่กระปุก อืม แจ่วบองปลากระดี อืม ปลากระดีหน่อย ปลาขาวหน่อย <laughs> อืม แซ่บสมอยาก อืม อืม ขาดผักบ่ได้ค่ะ ข้าวต้น อืม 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 หนังเนี่ย ก็จะจะมักแบบ เค็มๆหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ กบตัวนี้ไหม ขายาวแท้ คลิปนี้โดนเนี่ยเด้อ ใส่เวลาหยำ อืม ไปอุ่นมาอีก ส่วนสิตั้งกล้องได้มันบ่ฮ้อน มาแซ่บต่อกับสาวเอื้องจ้ะ อยากกินร้อนๆเนาะมันจั่งแซ่บเนาะ ผู้ใดเป็นคือสาวเอื้องเลยจ้ะ <laughs> คอมเมนต์มาได้จ้าใต้คลิป <laughs> กดไลค์มานะจ้า มักกินร้อนๆเนาะ แกงร้อนข้าวเหนียวบ่ร้อนแล้วบัดนี้ อืม หนังแบบต้มมื้อนี้บ่ได้ตั้งใจแบบใส่อันไปก่อนเนาะ สาวเอื้องมักแบบบ่มักอืดปานนี้แหม มันอืดโพด อืมฮ้อนสะใจบ่บัดนี้ คู่กัด อืม คู่กัดเพิ่นถามว่าแซ่บบ่ว่า กัดกันตลอดเวลา อืม อืม มันเป็นเอ็นแบบ เคี้ยวหนึบๆ ใส่ฟันกรามมา คลิปก่อนจะมีอัน ต้มแบบจนฟูแบบนี้แล้วก็ต้มแบบข้าวเดียว ต้มแบบข้าวเดียวมันจะงำง่าย นี่มันจะหนืดๆ หนัง หนังวัวมาเองนะจ๊ะ มาแต่บ้านเนาะ ให้ตะพออันจี้แล้วก็ทุบมาให้ เรียบร้อยบ่ต้องมาจี้อยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวควันขึ้น เตาถ่านบ่มีเด้อมาจี้อยู่นี่ สัญญาณนั้น สัญญาณไฟไหม้บ้านเขาเจ้าสิเสียงดัง <laughs> อืม กบ อืม กบทอดแบบ แต่พ่อแต่แม่เอาเอือบมาให้แซ่บ อืม ต้องเคี่ยวระวังมันเนาะ บางเทื่อทอดบ่กรอบกระดูกมันแข็ง กระดูกปักเหงือกข้อย เพิ่งหาย อืม แจ่วบอง แจ่วบองปลา ปลากระดี แซ่บหอม หลายเดือนแล้ว ใส่กระปุกไหม ผู้ใดกลับเมืองไทยอั่น อยากเอาหยังมากินก็เอามาโลดเด้อ ใส่ถุงโหลดมา <laughs> ของสดของแห้ง มีดเมิดสาก กระเบือ เอามาได้หมด ว่าแต่เอา ว่าแต่อย่าเอายาเสพติดมา <laughs> โหลดมาเด้อจ้า บ่แม่นเอาขึ้นเครื่อง อั่น ติดตัวมานำเดะแหละ อั่น ขึ้นเทิงเครื่อง อั่น หม้องแต่ หม้องตัวเองนั่ง <laughs> อั่น สาวเอื้องมา บินมา อยากเอา อั่น อาหารไทยมากินเนาะ บ่รู้ เอามาได้จักกิโลโหลดมา เอาได้มาหมด ปลาร้า ผักสด สาก ครก เสื้อผ้า ว่าแต่โหลดมาเนาะ ยาแก้องแก้ไอ ยา <laughs> ยาฆ่าพยาธิ <laughs> เอามาได้หมด แต่ถ้าคุณนั้นพกใส่กระเป๋า อั่น เอาขึ้นเครื่องไปนำนั่น หมายถึงเอาขึ้นเครื่องที่จะไปนั่ง หม้องไปนั่งนั่นแหมจ้ะ เขาเจ้าบ่ให้เอาเข้าไป อันนั้นติดแน่นอน บ่ผ่าน แต่ถ้าคุณโหลดมา โหลดมาได้ร้อยกว่ากิโลอะ เอามาได้หมด อย่าสแกนพ้ออันยาเสพติดแค่นั้นล่ะ ต่างประเทศ ทุกประเทศแหละนะ บางคนอาจจะย้าน อืม สาวเอื้องอยากมาแนะนำมัน ผู้ใดได้แฟนต่างประเทศอันใหม่ๆเนาะ ที่อันบ่กล้าเอามากิน เฮามาใหม่ๆ เฮาก็ยังบ่ทันรู้ดอกอันหม้องไปซื้อผักไทยอันซอสเสิร์ชอาหารไทยก็ได้ มาจักเดือน สามเดือนหรือเป็นปีหรือ <laughs> บ่รู้ก็บ่ได้กินเนาะอืมบางเทื่ออันร้านอันไทยอันก็บ่มีเดะบ่มีหมดทุกอย่างเดะ <laughs> อืมแซ่บหลาย หนังมันหยำยากมันมันอืด สาวเอื้องสิไปกินต่อทีหลังเนาะจ้า มื้อนี้มาเว้าเรื่องอันเอาอาหารไทยมาต่างประเทศเนาะจ้า สาวเอื้องฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe สาวเอื้องนำแน่จ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ